สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่านวันนี้พรชนกและทีมข่าวนิวนิวส์มาอยู่บริเวณถนนพหลโยธินระหว่างแยกเกษตรศาสตร์ถึงหน้าสี่แยกเมเจอร์รัชโยธินค่ะซึ่งในวันนี้ได้จัดให้มีพิธีตักบาตรพระ 12,600 รูปเป็นมหากุศล เพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะซึ่งบรรยากาศของเช้าในวันนี้สวยงามมากๆและในขณะนี้พระภิกษุสงฆ์กำลังแปรแถวอย่างสงบเสงี่ยมสง่างามเพื่อรับบาตรจากสาธุชนเราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมาได้จัดให้มีพิธีตักบาตรพระ 12,600 รูป ณ แยกเกษตรรัชโยธิน ถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร ซึ่งครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรมกิติวงศ์ราชบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม เป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งการตักบาตรครั้งนี้พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
สำหรับการตักบาตรพระและการแสดงตนเป็นพุทธมามกะครั้งนี้เพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมฟื้นฟูประเพณีการตักบาตรและฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้เจริญรุ่งเรืองดังสมัยพุทธกาลสร้างบุญใหญ่ให้คนไทยและแผ่นดินนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรครั้งนี้นำไปช่วยเหลือพระภิกษุสามเณร 286 วัดที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันทหารตำรวจคุณครูนักเรียนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบมากว่า 7 ปีนอกจากนี้ยังนำข้าวสารอาหารแห้งบางส่วนไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศตามโครงการตักบาตรพระ 1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยโดยการดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและประธานมูลนิธิธรรมกาย สำหรับพื้นที่การตักบาตรครั้งนี้จะเป็นอีกเส้นทางในการอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารในวันที่ 3 เมษายนและเป็นการจัดตักบาตรขึ้นเป็นครั้งที่ 2 ในโครงการตักบาตรพระ 113,000 รูปทั่วกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังเป็นการรวมพลังของชาวพุทธกว่า 20 จังหวัดในภาคกลางและภาคอีสานที่เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพุทธศาสนิกชนครั้งนี้และมีเจตจำนงที่จะร่วมกันปกป้องพระพุทธศาสนาให้รอดพ้นจากวิกฤตภัยทั้งจากภายนอกและภายในตลอดจนช่วยกันฟื้นฟูทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยตลอดไปการตักบาตรครั้งนี้ยังเป็นการถวายกำลังใจแด่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปผู้เป็นประดุจธงชัยและเป็นหัวใจของการทำรงรักษาและสืบงานพระพุทธศาสนาเพื่อให้ทุกรูปบังเกิดกำลังใจอันมหาศาลและมีความเชื่อมั่นอันเต็มเปี่ยมว่าบัดนี้พุทธบริษัทสี่ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวและทุกคนพร้อมที่จะรวมพลังกันอุทิศชีวิตปกป้องพระศาสนาและช่วยกันเผยแผ่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไปคุ้มครองใจของชาวโลกให้บังเกิดสันติสุขที่แท้จริง
วินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา
ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่
ตา สำรวมกายวาจาใจของเราเพื่อที่จะให้ใจของเรานั้นเป็นภาชนะในการรองรับบุญใหญ่
ได้ไปร่วม ในการเป็นเจ้าภาพ ร่วมทำบุญตักบาตร และ
ท่านใดที่เคยนั่งสมาธินะครับเรานั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งในท่าที่สบายที่สุดเลยนะครับ
ก็น่ายินดี ต่อท่านทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาส ได้รู้ได้เห็นแม้ว่าจะไม่ได้ไปร่วมพิธี
และเราจะน้อมใจของเราตามเสียงของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี
แต่ถึงกระนั้นก็ตามทุกท่านก็มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลอันนี้
องค์สถาปนาโครงการตักบาตรพระ 1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยนะครับช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านได้นั่งขัดสมาธินะครับแล้วก็เราจะได้นั่งสมาธิไปพร้อมๆกันครับ
การ ทำบุญตักบาตรอย่างนี้ นอกจากจะเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีการทำบุญตักบาตรแล้ว ก็ยังเป็นการ สนับสนุน
ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิ
กิจกรรมให้ ญาติโยมทั้งหลายชาวบ้านทั้งหลายได้มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่
หลับตา
ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้แก่ชีวิตของตัวเองสิ่งเหล่านี้แหละก็จะเป็นอาหารใจ
เบาเบา หลับตา เบาเบา
เป็นอนุสติ เป็นเครื่องระลึกนึกถึงของเราตลอดไป
พอสบายสบา ย
ในโครงการตักบาตรพระ1 ล้านรูปทั่วไทย เพื่อ ช่วยเหลือพุทธบุตรชายแดนภาคใต้ เป็นการยังชาวพุทธ ให้ได้มีโอกาส ทำบุญร่วมกัน เป็นการปลุกกระแสชาวพุทธ ให้ได้มีความรู้สึกว่าต้องช่วยกัน นอกจากนี้แล้วเป็นการยังพุทธบุตรให้มีศีลาจารวัตรงดงาม ได้มีโอกาส ยังความศรัทธาและเลื่อมใสให้เกิดขึ้นแก่บรรดา ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย จึงนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุการขออนุโมทนาครับ
ผมคิดว่าเราต้องปลื้มใจนะครับ ทุกคนจะต้องร่วมบุญกัน แล้วก็มโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับธรรมชโยเนี่ยที่จะทำให้พุทธศาสนาเนี่ยส่องสว่างในช่วงที่เราเกิดมาสร้างบารมีนั้น จะเป็น สิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง
เพื่อเป็นการ ยกระดับต้อนรับพระธุดงค์ต้อนรับหลวงปู่ทองคำที่จะอัญเชิญในวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 นี้ไปประดิษฐานที่วัดปากน้ำถือว่ามีความปิติอย่างยิ่งนะครับ ดูดินฟ้าอากาศก็เป็นใจคณะสงฆ์ทุกภาคส่วนเป็นใจคณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาลท้องถิ่นมากันหมดเลยนะครับ ผมดีใจเป็นอย่างยิ่งและปลาบปลื้มอย่างยิ่งนะครับ
ที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนทั้งที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นะครับที่มาร่วมใส่บาตรกันอุ่นหนาฝาคั่ง ภาพเป็นที่น่าปลื้มใจมากครับเป็นที่น่าปลื้มใจมากครับ
ครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นกำลังของพี่น้องชาวพุทธในภาคใต้นะครับพี่น้องชาวพุทธที่อยู่ทั่วประเทศนะครับขอเป็นกำลังใจให้พระคุณเจ้าทุกรูปได้มีกำลังนะครับมีกำลังกายกำลังใจ และความเข้มแข็งที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับพวกเราที่อยู่ชาวพุทธทั่วประเทศพร้อมเป็นกำลังใจให้ท่านอย่างเต็มที่ครับ
อย่างน้อยเราเคยผ่านปัญหากันมาเยอะวันนี้เรามีความสุขเราสบายใจเรารู้สึกเห็นประชาชนรักกันมากขึ้นก็ดีค่ะคือตักคนเดียวก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งเราตักกับคนต่างพื้นที่สมมติเราไปตักที่วัดก็จะเป็นอีกแบบแต่ตักตรงนี้ก็คนระแวกบ้านออกมาพร้อมกันก็ดีค่ะ
วันนี้ตั้งใจมาค่ะเพราะว่าทราบข่าวก็มารอตั้งแต่เช้าแล้วก็ปลื้มใจมากค่ะก็ต่างกันเพราะว่าตักคนเดียวก็ มันก็ทำคนเดียวเงียบๆแต่พอหลายคนรู้สึกปลื้มใจอะค่ะแล้วก็ได้ทำพิธีสงฆ์อะไรพร้อมกันนะคะ
กิจกรรมบุญ ศาสนกิจทั้งหลายเป็นสิ่งที่ช่วยทนุบำรุงแล้วก็ส่งเสริมพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว การทำบุญครั้งนี้เนี่ยก็ถือเป็นการกระตุ้นปลุกจิตสำนึกและการที่จะทำให้ชาวพุทธเราได้เข้าวัดมากขึ้นนะเป็นพุทธศาสนิกชนที่สมบูรณ์มากขึ้นเป็นกิจกรรมที่ช่วยแน่นอน
มีความปลื้มปิตินะครับในเรื่องของการทำบุญในวันนี้มากนะครับ
ชัดเจน
งานแบบนี้นะครับผมอยากให้พี่น้องประชาชนและก็พุทธศาสนิกชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมมากๆนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องของการทำบุญแล้วจะทำให้พี่น้องประชาชนสบายใจแต่ว่ายังได้ช่วยกันนะครับนำสิ่งที่บริจาคและก็ทำบุญในครั้งนี้ไปช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับ
ก็ยินดีอยากจะ มีความ ปิติตัวเอง แล้วก็ครอบครัวก็มากันทุกคนเชิญชวนทุกๆคนในวันต่อไปให้มาช่วยมาทำบุญกัน แล้วก็จะได้มีจิตใจที่ดีๆดีงามประเทศชาติจะได้เจริญรุ่งเรืองครับ
จะเกิดปัญหาจราจรไหมมันก็มีบ้างแต่มันก็สามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางอื่นได้ฮะแต่ก็ ผมว่าถ้าเปลี่ยนเป็นการทำบุญบ้างก็น่าจะดีกับประเทศเราเมื่อสัก 2-3 เดือนที่แล้วพื้นที่ตรงนี้จะเป็นน้ำหมดเลยฮะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นทางน้ำเป็นทางบุญก็ น่าจะมีส่วนทำให้บ้านเมืองเราดีขึ้นฮะ
คิดว่าใครที่ไม่เคยได้ออกมาใส่บาตรเป็นหมื่นรูป หาไม่ได้นะครับที่นี่ที่เดียว ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราอาจจะทำใส่ไม่ถึง 10,000 แต่ว่าเราตั้งจิตในถึง 10,000 เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนตั้งแต่ วันนี้จนถึงประมาณสิ้นเดือนนะครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์ถึงสิ้นเดือนก็เชิญชวนนะครับทุกท่านครับ
ความรู้สึกมันก็คือจะมีความพิเศษกว่าทุกๆวันนะคะที่ตอนเช้าแล้วตักมาใส่มาตื่นมาใส่บาตรก็จะมีพระแค่รูปสองรูปแต่นี่ก็คืออาจจะเป็นโอกาสพิเศษก็เลย ต้องมาร่วมพิธีด้วย
เรารู้สึกว่าเป็นบุญกุศลอันสูงส่งมากๆเลยนะคะที่เราได้มาตักบาตรครั้งเดียวเนี่ยพระเป็นหมื่นกว่ารูปนั้นปลื้มใจมากๆเลยแล้วก็ตั้งใจว่าวันที่ 18 มีนาคมที่จะถึงที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่ราชประสงค์ราชดำรินั้นจะต้องไปและก็ขอเชิญชวนทุกท่านไปร่วมบุญอันยิ่งใหญ่นี้นะคะเป็นครั้งประวัติศาสตร์จริงๆที่เราได้สืบสานพุทธศาสนาแสดงออกถึงสิ่งที่เราควรจะจรรโลงพุทธศาสนาด้วยกันก็คือตักบาตรพระให้ครบ1 ล้านรูปให้ได้ในเดือนเมษายนนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ
การตักบาตรถือได้ว่าเป็นการทำความดีที่ทำได้ง่ายทุกเพศทุกวัย นอกจากสาธุชนที่มาในวันนี้จะเป็นการสั่งสมบุญให้กับตนเองและครอบครัวแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นการทำรงรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวพุทธที่มีกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลมิให้เลือนหายไปในสังคมไทยยุคใหม่นี้ค่ะ และในวันนี้นะคะต้องขอกราบอนุโมทนาบุญมายังทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี และทำสิ่งมหัศจรรย์ให้บังเกิดขึ้นค่ะ ทีมข่าวนิวนิวส์ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ และพบกันใหม่ในการตักบาตรพระที่ณบริเวณ 5 แยกลาดพร้าวถึงแยกสะพานควายค่ะ วันนี้พรชนกลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การที่ผ่านมาโลกเหนื่อยล้าเพราะคอยความหวัง อยากให้มีสักครั้งที่โลกเป็นดังดินแดนสวรรค์
ทุกคนมอบรักมอบรอยยิ้มและรวมแบ่งปัน
ทุกๆวันเหมือนคู่รักกันเมื่อวันแรกเจอ เธอคือความหวังคือพลังอันยิ่งใหญ่
ของโลกต่อไปโลกใบใหญ่อยู่ในมือเธอ
อยากให้โลกนี้ดูเศร้าหมองหรืองามเลิศเลอ
แล้วแต่ใจเธอจะปรารถนาให้เป็นอย่างไร
ในวันนี้โลกปรีดาเพราะเธอมาร่วมกัน เพื่อจะสานฝันเมื่อสวรรค์แดนศิวิไล ด้วยมือน้อยๆด้วยแรงกายและแรงใจ
ทำงานยิ่งใหญ่ ที่ใครๆว่าไม่มีทาง ในวันนี้ใครจะเป็น แค่เพียงความฝัน แต่สักวัน เมื่อสวรรค์จะถูกสรรสร้าง
ด้วยเส้นทางสายใหม่ คือเส้นทางสายกลาง
แม้ดูเหมือนเลือนลาง ก็จะสร้างทางก้าวไป